SSI Film ครับ อันนี้ test ระบบ Canon Autoboy Caption นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่าน 2CR5 นะครับ นี่ครับ ใส่ถ่านแล้วกด ปึ๊บ นี่ครับ หาอะไรมันแหลมมา ทิ่มไว้ตรงนี้นะครับ แล้วกดออกมานะครับ ใส่ถ่านแล้วกดปุ่มแดงด้านหลังนะครับ ปึ๊บ นะครับ โหมดแรกก็คือถ้าอยู่ในที่แสงไม่พอแฟลชก็จะติดนะครับ คือโหมด auto นะครับ อันนี้ โหมดเปิดแฟลชตลอดนะครับ แล้วอันนี้โหมดไม่ใช้แฟลชนะครับ ชัตเตอร์ก็จะช้านะครับ อยู่ในที่มืด นะครับ เดี๋ยวจะ test พร้อมกับการใส่ฟิล์มนะครับ ครับใส่ฟิล์ม แล้วเราดึงฟิล์มไปประมาณนี้ครับ แล้วปิด นะครับ คือเลขหนึ่งแล้วก็คือฟิล์ม เข้าเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ครับ ปุ่มตรงนี้คือซูมนะครับ ซูมเข้า นะครับ แล้วนี้ตั้งเวลานะครับ นะครับ แล้วตรงนี้คือ เซตวันที่นะครับ เราจะสามารถเซตได้2ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม2ปุ่มเล็กแล้ว ถ้าเราอยากปิดวันที่เราเลื่อนมาเลยครับ เลื่อน ไม่อยากให้อะไรขึ้นบนภาพเลยนะครับ ก็คือเลื่อนมาเป็นตรงนี้นะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งมันคือแคปชั่นนะครับ นี่ครับ1ก็จะเป็น I love you อะไรเนี่ยครับ2 3ถ้าเราไม่ใช้เราก็กดปุ่มนี้ครับ ปิดไปเหมือนเดิม ครับ เดี๋ยวเราจะ test จนกว่าฟิล์มจะหมดม้วนนะครับ อันนี้ auto ครับ ฟิล์มนี้มีประมาณ 24 รูปนะครับ ถ้าฟิล์มหมดแล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ เดี๋ยวกล้องจะกรอกลับให้เอง ในกรณีที่เราถ่ายไปแล้วเราอยาก ดึงฟิล์มออกเลยเนี่ยเรากดปุ่มนี้นะครับ แต่แนะนำว่าให้ถ่ายให้หมดดีกว่าครับ โอเคครับ ถ้ากรอเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาฟิล์มไปล้างได้ ครับ ขอบคุณครับ